ฮัลโหล สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี FC น้องจินดาจ๋อมตองทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้ <laughs> มาเก็บผักกาดแถมแล้วนะเจ้า มาเก็บผักกาดแถมแล้วก็อยู่ในห้างก่อน อยู่ในห้างก่อน ขออนุญาตนั่งอู้กั๋น ทักทายกั๋นยามเย็นนะเจ้า ของวันปุ๊ดเนาะ วันปุ๊ดตี้อะหยังอะ ตี้ 7 <laughs> นะเจ้า กิ๋นข้าวน้ำข้าวแลงกับอะหยังกั๋น มาค่ำนี้แก๋งอะหยังกั๋นนะเจ้า ก็เอิ้นเอ่ยกั๋นเข้ามา น้องจินดาวันนี้สงสัยถ้าจะแก๋งผักกาดแถมละกา <laughs> นะเจ้า อยู่ก๋างโต้งเด้อนะเจ้า วันนี้อยู่ก๋างโต้ง มา นี่เกือบจะหมดละนะเจ้า ผักกาด มาเก็บผักกาด บ่ฮู้ว่ามันหันกะบี้บินก่อ แต่ในต๋าเฮานี่นะ หันกะบี้บินว่อนเลยนะเจ้า ตังบนนี่นะ นะเจ้า ตี้ไหนตังใด อากาศเป๋นจะใดพ่อง ฝนตกฟ้าฮ้องก่อ กาว่าแดดฮ้อนแดดเจ็บจะใดกะเอิ้นเอ่ยกั๋นเข้ามาเด้อนะเจ้า ทักทายกั๋นยามเย็นเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันอยู่หันถี่ขนาดนั้น แต่บ่ฮู้ว่าเฮาพลิกกล้อง เฮาหันมาจะอี้แล้วก็จะหันมา บ่หันนะเจ้า นี่จะหื้อผ่อภาพพาโนรามา <laughs> เปิ้นว่าใดก็ นี่ อันนี้คือหลังบ้านน้องจินดานะเจ้า มาปลูกผักกาดกั๋นตี้ห้าง นี่ ตรงนี้ก็จะเป๋นนาตี้อี่ป้อเยียะของเปิ้นอยู่นะเจ้า ซื้อหลังเปิ้นเยียะอยู่เนาะ บ่ใจ้นาน้องจินดาเด้อ บ่ถ้าถามว่านาน้องจินดานักขนาดแต๊อันอี้ บ่ใจ้นะเจ้า <laughs> ไปเซาะถ่ายบ่ได้ เพราะเซาะถ่ายธรรมชาติงามๆ ม่วนๆ หื้อกั๋นผ่อบ่ได้นะเจ้า เผื่ออยู่ใก้อยู่ไก๋ อยู่ไก๋บ้านไก๋จองกะจะกึ๊ดเติงหาบ้านเฮากานะเจ้า บรรยากาศบ้านเฮากะ ข้าวกะหอมละเด้อนะเจ้า หอมนะเจ้า เดี๋ยวถ้ามันออกงวงจะใดกะจะมาถ่ายหื้อผ่อแถม ช่วงนี้กะบี้นักเด้อ ใผเกยยับกะบี้พ่องต๋อนเป๋นละอ่อน <laughs> จะมีไม้อยู่นึ่งอันนะเจ้า แล้วก็เปิ้นก็จะมัด มัดก้นถุงผ้ายางเนาะ แล้วก็เอาหื้อมันเป๋นแบบบ่วงๆ นี่นะ แล้วก็เอาซุบเนี่ย ก็เฮาก็งุบเอากะบี้เนี่ย น้องจินดาเกยเล่นอยู่นะ ตันเล่นอยู่นะเจ้า ใผเกยเล่นจะใดกะลองเอิ้นเอ่ย แบ่งปันประสบการณ์กั๋นเข้ามาหื้อฟังได้เด้อนะเจ้า จะใดกะฝากติดต๋าม ฝากกดไลก์กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องจินดาตวยเด้อนะเจ้า ถ้าผิดพลาดอะหยังจะใด นำเสนออะหยังบ่ถูกต้องกะสุมาอภัยไว้ ณ ตี้นี้ตวย เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ <laughs> โชคดีมีความสุขกู้คนกู้ท่านเด้อ ลาไปด้วยแปงผักกาดน้อย <laughs> อ่ะ หื้อผ่อกำ นี่ ย้อนแสงก่อ ย้อนแสงย้อนสอนก่อ บ่ฮู้นะเจ้า อ่ะ ผ่อป่าผ่อดอยบ้านเฮา บ๊ายบาย